ส่วนใครที่เพิ่งเติมน้ำมันมาเต็มถังก็ร้องไห้ <laughs> บอกตัวเอง
ไม่เป็นไรเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็ขึ้นเพราะว่าวันนี้น้ำมันในตลาดโลกมันก็ขึ้นแล้ว
ตั้ง 60 สตางค์ ขอบคุณค่ะที่ปลอบใจกันนะคะ
ครับ ครับ
มาดูอีกหนึ่งข่าวที่เราทิ้งท้ายกันไปเมื่อสักครู่นี้เรื่องของข้าวหอมมะลิไทยค่ะปรากฏว่ามันมีข่าวออกมาว่าโรงงานข้าวในจีนเนี่ยมาปลอมข้าวหอมมะลิของไทยคือใช้ข้าวที่ปลูกในจีนแล้วก็ไปใส่สารปรุงแต่งให้กลิ่นหอมเหมือนข้าวหอมมะลิไทยปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะกรมการค้าต่างประเทศไปตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะพบว่าเกิดขึ้นจริงนะคะตรวจพบใน3โรงงานค่ะซึ่งทางการจีนก็สั่งปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายรณรงค์ พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศบอกว่าทั้ง3โรงงานเนี่ยมีพฤติการการกระทำผิดคล้ายคลึงกันเลยนะคะ ก็คือนำข้าวที่ปลูกในจีนนั่นแหละไปใส่สารปรุงแต่งให้มีกลิ่นหอมเหมือนกับข้าวหอมมะลิไทยแล้วก็เขียนข้อความบนบรรจุภัณฑ์ว่าเป็นข้าวหอมมะลิไทยค่ะซึ่งทำมาแล้วหลายปีด้วยนะคะโดยทั้ง3โรงงานไม่เคยนำเข้าข้าวไทยและมี1โรงงานไม่มีใบอนุญาตการผลิตด้วยอีก1โรงงานยอดขายเนี่ยปีละประมาณ1ล้านตันค่ะขณะนี้ทั้ง3โรงงานถูกสั่งปิดไปแล้วและกำลังถูกดำเนินคดีเนื่องจากผิดกฎหมายของทางการจีนในหลายข้อหาทั้งมาตรฐานอาหารปลอดภัยสิทธิผู้บริโภคการโฆษณาคุณภาพความปลอดภัยสินค้าการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็ต้องขอบคุณทางการจีนด้วยที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นค่ะส่วนการประเมินความเสียหายต้องใช้เวลาอีกระยะเพื่อนำสถิติการส่งออกข้าวหอมมะลิมาเปรียบเทียบโดยปริมาณการส่งออกข้าวหอมมะลิไทยไปจีนในปีที่แล้วนะคะปี 2565 มีปริมาณกว่า 142,000 ตันลดลงจากปีก่อนหน้า 3.68% ค่ะจากการส่งออกข้าวทุกชนิดที่ 750,000 ตันแต่เชื่อว่าเป็นผลกระทบระยะสั้นเท่านั้นเพราะผู้บริโภคชาวจีนเองก็ตื่นตัวในการตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อค่ะ
ต้องใช้เวลาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราต้องมาดูว่า ปีที่แล้ว ของเดือนนี้ ก็คือปีที่แล้วของนับตั้งแต่วันที่1มีนาไปถึงสิ้นปีมีนาเนี่ยยอดขายข้าวเท่าไหร่ มันถึงจะมาเป็นฐาน เทียบกับมีนาเมษาพฤษภา ใช้ฐานของมีนาเมษาพฤษภาอาจจะฐาน3เดือน6เดือนก็ได้ เป็นตัวตั้งแล้วก็ดูยอดขายของปีนี้เนี่ย มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง จะรู้เลยว่า ผลของเรื่องนี้มัน เรื่องนี้มันทำให้เกิดผลอะไรต่อยอดขาย
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนี้สำนักงานส่งเสริมการค้าทั้งหมด 7 แห่งในจีนก็จะเพิ่มความเข้มงวดลงพื้นที่ตรวจสอบมากขึ้นถ้าพบความผิดปกติจะเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบทันทีค่ะรวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภครู้จักเครื่องหมายการค้ารับรองข้าวหอมมะลิไทยหรือที่เรียกกันว่าเครื่องหมายตราเขียวซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่าสินค้าน่ะมีแหล่งกำเนิดในประเทศไทยมีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนี่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเครื่องหมายรับรองข้าวหอมมะลิไทยนะคะ